สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB ไบรอัน เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกสนใจและประทับใจ ซึ่งอาจแตกต่างกันตามบุคคล ตามประสบการณ์ของแต่ละคน และในบทความนี้เรานำ เก้า คุณสมบัติที่มักทำให้ผู้ชายดูมีเสน่ห์ในสายตาของคุณผู้หญิงมาฝากกันค่ะ หนึ่ง มีความมั่นใจในตัวเอง ผู้ชายที่มีความมั่นใจมักดึงดูดความสนใจได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง การพูด หรือการตัดสินใจ ความมั่นใจแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งภายใน และความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนชื่นชอบ อย่างไรก็ตาม ความมั่นใจต้องแตกต่างจากความอวดดีหรือความเย่อหยิ่ง เพราะนั่นอาจทำให้เกิดความรู้สึกด้านลบแทนค่ะ ข้อสอง เป็นคนมีอารมณ์ขัน และมีความสามารถในการสร้างความสุข ผู้ชายที่มีอารมณ์ขัน และสามารถทำให้คนรอบข้างหัวเราะได้ มักมีเสน่ห์มาก เพราะการหัวเราะช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง และทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย ผู้หญิงมักมองหาคนที่สามารถทำให้เธอยิ้มและหัวเราะได้ เพราะสิ่งนี้สื่อถึงทัศนคติที่ดีและการมองโลกในแง่บวก ข้อสาม ความฉลาดและความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการสื่อสารเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ผู้ชายมีเสน่ห์ การพูดคุยที่ลึกซึ้ง มีสาระ หรือแม้แต่การฟังอย่างตั้งใจ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับความใส่ใจ นอกจากนี้ ความฉลาดและไหวพริบที่ดีสามารถทำให้บทสนทนาน่าสนใจ และยังช่วยให้เกิดความเคารพในตัวผู้ชายคนนั้นด้วย ข้อสี่ ความจริงใจและความซื่อสัตย์ ไม่มีอะไรมีเสน่ห์มากไปกว่าผู้ชายที่มีความจริงใจและความซื่อสัตย์ ผู้หญิงมักมองหาคนที่เธอสามารถไว้ใจได้ และไม่ต้องกังวลว่าจะถูกหลอกลวง ความจริงใจเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย ข้อห้า การดูแลตัวเองและไลฟ์สไตล์การแต่งตัว ถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่ใช่ทุกอย่าง แต่การดูแลตัวเองให้สะอาดสะอ้านและมีสุขอนามัยที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ ผู้ชายที่แต่งตัวดีไม่จำเป็นต้องหรูหรา แต่มีสไตล์และสะท้อนถึงบุคลิกของตนเอง จะสามารถสร้างความประทับใจได้ง่ายขึ้น การดูแลตัวเองแสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดและเป็นสัญญาณของความมีระเบียบวินัย ข้อ หก ความสามารถในการเป็นผู้นำและรับผิดชอบ ผู้หญิงหลายคนชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะในชีวิตส่วนตัวหรืออาชีพ ผู้ชายที่สามารถตัดสินใจได้ดี มีเป้าหมายในชีวิต และสามารถรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง จะดูน่าเชื่อถือและยังมีเสน่ห์มากขึ้นอีกด้วย ความสามารถในการจัดการกับปัญหาและความท้าทายต่างๆ ยังช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วย ข้อ เจ็ด มีความเมตตาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะเสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วย การมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น แสดงถึงจิตใจที่ดี และความเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลคนรอบข้าง ผู้หญิงมักชื่นชมผู้ชายที่สามารถแสดงความอ่อนโยน และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ข้อ แปด มีความหลงใหลในสิ่งที่ทำ ผู้ชายที่มี passion และตั้งใจในสิ่งที่ทำ มักดูมีเสน่ห์ เพราะสิ่งนี้แสดงถึงความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน กีฬา งานอดิเรก หรือเป้าหมายในชีวิต ความหลงใหลทำให้ผู้ชายดูมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยพลังงาน ซึ่งสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรอบๆตัวได้ค่ะ และข้อ เก้า การเป็นตัวของตัวเอง ท้ายที่สุดสิ่งที่ทำให้ผู้ชายมีเสน่ห์มากที่สุดก็คือ การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ผู้หญิงสามารถสัมผัสได้ว่าผู้ชายคนหนึ่งกำลังเสแสร้งหรือพยายามเป็นคนที่เขาไม่ได้เป็น การมั่นใจในตัวเองและไม่พยายามเปลี่ยนเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายแสดงเสน่ห์ออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ สรุปแล้วเสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงบุคลิก นิสัย และพฤติกรรมที่แสดงออกมา ผู้ชายที่มีความมั่นใจ อารมณ์ขัน ฉลาด จริงใจ มีความรับผิดชอบ และดูแลตัวเองได้ดี มักได้รับความสนใจจากผู้หญิง นอกจากนี้การเป็นตัวของตัวเองและมี passion ในสิ่งที่ทำเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้ดูโดดเด่นขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ฝากไว้สักนิดนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่สามารถสร้างเสน่ห์ได้ เพราะผู้ชายก็สามารถมีเสน่ห์ได้เช่นกัน เพราะเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเกิดมาแล้วมีโดยธรรมชาติเท่านั้น แต่สามารถพัฒนาและสร้างขึ้นมาได้ผ่านพฤติกรรม ทัศนคติ และการดูแลตัวเอง ทุกคนสามารถเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้ หากเปิดใจพัฒนาในด้านต่างๆ ที่ช่วยให้ตนเองดูดี จากภายในสู่ภายนอก จงมั่นใจในตัวเอง รักในสิ่งที่คุณเป็น และอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง เสน่ห์ที่แท้จริงมาจากความเป็นคุณเอง และสิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบคุณได้ บางคนอาจมีเสน่ห์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่กับบางคนต้องพัฒนา เรียกได้ว่าไม่ได้เกิดมาเพียงเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลจากการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คนที่มีเสน่ห์มักเป็นผู้ที่ชอบเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการพูด ความรู้ ทักษะ และนิสัย วินัยต่างๆ ทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์ที่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ และถ้าหากบทความนี้มีประโยชน์ และช่วยให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกและกำลังใจให้คนรอบๆตัวคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ สำหรับวันนี้ ดิฉัน Sumarlai COB อัน สวัสดีค่ะ